สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาเจอกันกับทางร้าน JKT นะครับ กับการรีวิวสินค้าในเรื่องของเครื่องเสียงรถยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาปรีแอมเบสนุ่มๆ แน่นๆ สักตัวหนึ่งนะครับผมก็ต้องการในเรื่องของรายละเอียดของเสียงกลางนะครับ เสียงกลางเสียงร้องลอยออกมาจากหน้าดอกนะครับ แหลมค่อนข้างที่จะออกแนวโทนใส แล้วก็เบสเนี่ยจะเป็นลูกแน่นๆ กระชับหน่อยนะครับผมไม่แข็งไม่กระด้างนะครับผมฟังแบบไม่ถึงกับย้วยแบบบวบบวบแบบไม่ใช่ เอาแบบแน่นๆ ตึงๆนะครับผมแบบออกมาเป็นลูกนะครับ เดี๋ยวรบกวนลูกค้าลองใส่หูฟังฟังเพลงดูนะครับนะปีตัวนี้ดูนะครับนะโอเค เดี๋ยวลองดูกัน
คำมั่นสัญญาที่ว่ากันไว้ขายข้าวเมื่อไรจะได้แต่งงานวิมานที่หมายทลายแหลกรานเพราะมีเหตุการณ์ทุกข์ไม่บรรเทากอดเข่าครวญคิดชีวิตชาวนาเสี่ยงโชคชะตาทุกใจไม่เบาฟ้าดินไม่ช่วยต้องสวยซบเศร้าปีแล้วปีเล่ามองมนทนไป ปีก่อนน้ำท่วมเงินรวมไม่ติดเจ้านี่หลอกคิด ติดตามทางไทย ปีนี้ฝนแรงน้ำ
ลูกค้าลองสังเกตดูนะครับผมเบสมันจะกระชับนะครับผมเก็บตัวไวนะครับนะครับ อ่ะ อันนี้หางเบสจะมาด้วยนะครับ แล้วก็หัวก็จะแข็งแน่นขึ้น หรือว่าชอบแบบนุ่มๆก็หมุนกลับมานะครับ อ่ะ นะครับ เบสมันก็จะเบาลงสักนิดนึงเพราะว่าความถี่เพลงนี้มันไม่ได้นุ่มเยอะนะครับผม อ่ะเราก็เพิ่ม ดี บี เข้าไป นะครับอ่ะก็จะสังเกตว่าลูกเบสก็จะกระชับนะครับผม
หลงเกิ
ทีนี้
อเพอลอย
เสียงนักร้องนะครับ
แม้มีใคร ก็ใช้เงินหวานคิดดูนานนานเชื่อพี่สักหน่อยคิดถึงความหลังอย่านั่งใจ
ครับเสียงก็จะลอยออกมาหน้าดอกเลยนะครับนะเคยเจอไหมครับว่าเวลาเราใช้ปีตัวถูกๆนะครับผมบางทีลำโพงเราดีแล้วเนี่ยแหละแต่ว่าบางทีพอเปิดแล้วเนี่ยเหมือนกับเสียงนักร้องอะไรพวกนี้มันมันอู้อยู่ในตู้หรือว่าอยู่ที่หน้าดอกลำโพงเราอัดหรือว่าเราเดินไปฟังข้างนอกแล้วมันไม่ค่อยได้ยินนะครับผมตัวนี้ช่วยแก้ได้นะ
ชื่นใจ ปีหน้าฟ้าใหม่สดใส กันทีจะซื้อข้าวของเงินทอง มามันน้องอย่า
นะครับผมก็เดี๋ยวลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหาในเรื่องเครื่องเสียงนะครับผมใช้ปีอยู่แล้วไม่ถูกใจหรือว่าไม่ได้อะไรยังไงก็เดี๋ยวทักเข้ามาหาผมนะครับนะเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับผมก็ไม่ซื้อไม่ว่ากันตรงนี้นะก็คือชอบเหมือนกันเราคุยกันได้นะครับผมก็มีปัญหาอะไรก็โทรมาสอบถามได้ผมขอเป็นกลางวันนะโทรมาคุยสอบถามอะไรพวกนี้ขอเป็นกลางวันนะครับผมบางบางท่านโทรมาโอ้โหเที่ยงคืน <laughs> ผมนอนแล้วนะครับนะก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมรีวิวกันนะครับจากลาจากลากันเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ